วงไอดอล KPOP ที่ได้รับความนิยมในต่างประเทศมากกว่าในเกาหลี แฟนคลับที่มีความสำคัญมากที่สุดสำหรับทุกวง KPOP ก็คือแฟนคลับในประเทศเกาหลีใต้ แต่ไอดอลเหล่านี้กลับมีฐานแฟนคลับในต่างประเทศที่ใหญ่กว่าบ้านเกิดของตัวเองมากๆ มาดูกันเถอะค่ะว่าจะมีวงอะไรบ้าง
They're looking for Monsta X.
วงแรก วง Monsta X ในขณะที่ Monsta X เป็นที่ชื่นชอบสำหรับผู้คนในฝั่งตะวันตก
안녕하세요.
กับคอนเซปต์ที่หนักแน่น ฮาร์ดคอร์ และเข้มข้น ซึ่งไม่ได้เป็นไปในทิศทางเดียวกับที่แฟนๆชาวเกาหลีใต้ชอบ แม้ว่าความจริงแล้ว พวกเขาจะเป็นวงที่มีชื่อเสียง แต่คนทั่วๆไปในเกาหลีใต้ก็รู้จัก Monsta X ในเรื่องของภาพลักษณ์มากกว่าเพลงของพวกเขา สมาชิกอย่างชยอนู และอดีตสมาชิกอย่างวอนโฮนั้น เป็นที่รู้จักมากเป็นพิเศษ ในเรื่องความแข็งแรงในหน้าท้องของพวกเขา แล้วแถมวงนี้ยังเป็นที่รู้จักในชื่อไอดอลนักออกกำลังกาย ซึ่งตั้งชื่อโดยชาวเกาหลีใต้นั่นเอง วงต่อมาวง Dreamcatcher ถูกมองว่าเป็นวงที่มีความสดใหม่ แตกต่างไปจากคอนเซปต์ Girl Crush หรือคอนเซปต์น่ารัก ซึ่งค่ายเพลงเกาหลีมักเตรียมไว้ให้เหล่าไอดอลของพวกเขา มีภาพลักษณ์ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว โดยมีคอนเซปต์ที่เป็นดนตรีร็อกและฝันร้าย ซึ่งสไตล์นี้ทำให้พวกเธอมีฐานแฟนคลับที่เหนียวแน่นในยุโรปและประเทศฝั่งตะวันตก พวกเธอกำลังสร้างชื่อเสียงได้ดีในประเทศเกาหลีใต้อย่างช้าๆ แต่พวกเธอก็ยังปังในระดับนานาชาติอยู่ดี วงต่อมาวง KARD KARD ตัดสินใจสร้างสีสันให้กับวงการนี้ โดยมีสมาชิก 2 คนเป็นผู้หญิงและอีก 2 คนเป็นผู้ชายอยู่ในวงเดียวกัน วงนี้ได้รับการสนับสนุนหลักๆ จากแฟนๆต่างชาติที่ชอบที่จะเห็นวงมีหลากหลายเพศในวงเดียวกัน และถึงแม้จะเป็นที่รู้จักพอสมควรแล้วในเกาหลีใต้ แต่ความนิยมต่างๆ ก็ยังเทียบไม่ได้กับที่พวกเขาได้รับในระดับสากลค่ะ วงต่อมาวง Stray Kids ในตอนแรก Stray Kids ได้รับความสนใจจากเกาหลี เพราะว่าเป็นวงที่มาจากค่าย Big 3 อย่างค่าย JYP Entertainment แล้วก็ทำเพลงด้วยตนเอง ถึงแม้ว่าก่อนเดบิวต์พวกเขาจะมีเพลงฮิตก็คือเพลง Hellevator ซึ่งผู้คนชื่นชอบอย่างมาก แต่ชาวเกาหลีนั้นก็ดูเหมือนจะยังไม่ค่อยสนใจพวกเขาเท่าไหร่ เมื่อพวกเขาได้เดบิวต์แต่พวกเขาก็เริ่มได้รับความนิยมสูงขึ้นในปี 2020 และฐานในต่างประเทศของพวกเขาก็ยังแน่นมากอยู่เช่นกันค่ะ วงต่อมา Everglow ถึงแม้ว่าวงจะเดบิวต์ด้วยคอนเซปต์ Girl Crush ซึ่งเป็นคอนเซปต์ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในเกาหลีใต้ช่วงนี้ แต่ว่าวงนี้มาจากบริษัทของจีน ที่ไม่ได้เป็นที่รู้จักมากในเกาหลี พวกเธอได้รับความสนใจก่อนที่จะเดบิวต์จากสมาชิก2คน ก็คืออี้เหลินและชีฮยอน ซึ่งไปเข้าร่วมรายการ Produce 48 และประสบความสำเร็จในการสร้างชื่อเสียงของพวกเธอ และเพลงเดบิวต์ของพวกเธอ ก็ทำให้ Everglow ดังขึ้นมาตั้งแต่แรก แต่อย่างไรก็ตาม ความนิยมของพวกเธอในเกาหลี ก็ได้รับความนิยมมากขึ้นจากเพลงต่อๆมา และฐานแฟนคลับของพวกเธอก็มีมากขึ้นในต่างประเทศด้วยค่ะ วงต่อมาวง GOT7 ในช่วงแรกพวกเขาก็ได้รับความนิยมอย่างมากในเกาหลีใต้ แล้วก็มีเพลงที่ดังมากๆก็คือเพลง Just Like เป็นเพลงแนวน่ารักสดใสที่บอกว่าผู้หญิงต่างก็สวยในแบบของตัวเอง ถึงแม้ว่าเพลงนั้นจะประสบความสำเร็จ แต่ความนิยมของวงก็ไม่ได้สูงขึ้น ทางสมาชิกวงเองก็เคยพูดว่าเมื่อก่อนสมาชิกเองไม่มั่นใจเพราะว่าพวกเขามีฐานแฟนคลับในเกาหลีน้อย แต่ตอนนี้พวกเขาก็ได้รับความนิยมในเกาหลีเพิ่มขึ้น อย่างไรก็ตาม ในขณะที่ JYP Entertainment โปรโมทพวกเขาไปในต่างประเทศ ก็ได้รับความนิยมมากๆ ซึ่งความนิยมของพวกเขามาจากผู้คนที่ชื่นชอบการเต้นและบุคลิกของสมาชิกในวง ในการสัมภาษณ์ต่างๆ นอกจากนี้ยังมีแฟนๆอินเตอร์อย่างล้นหลาม ก็ต้องขอบคุณสมาชิกชาวต่างชาติ อย่างแจ็คสันที่มาจากฮ่องกง มาร์คที่มาจากอเมริกา และแบมแบมที่มาจากประเทศไทย ที่พวกเขาทำให้ชาวต่างชาติสนใจ ทำให้ GOT7 เป็นหนึ่งในวงที่มีแฟนคลับระดับโลกค่ะ วง ATEEZ มีชื่อเสียงในระดับนานาชาติอย่างรวดเร็ว ซึ่งมาจากการที่พวกเขาถ่ายทำรายการเรียลลิตี้ในอเมริกาก่อนที่จะเดบิวต์ วงนี้ยังโปรโมตตัวเองในฐานะ KQ Fellas ใน YouTube ซึ่งทำให้แฟนๆ K-POP จากต่างประเทศ ได้รู้จักและชื่นชอบวงนี้ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะมีแฟนคลับในเกาหลีน้อย เมื่อเทียบกับในต่างประเทศก็ตาม แต่พวกเขาก็ได้รับความสนใจในเกาหลีมากขึ้นค่ะ วง Tomorrow by Together หรือ T by T ซึ่งเป็นอีกหนึ่งวงที่เปิดตัวอย่างร้อนแรง และเป็น rookie ที่ได้รางวัลที่ 1 ในรายการเพลงเร็วที่สุดเป็นอันดับ 2 ของวงการ K-POP โดยใช้เวลาเพียง 8 วัน อีกทั้งพวกเขายังเป็นที่รู้จักในต่างประเทศอย่างรวดเร็ว ในฐานะวงบอยแบนด์วงที่ 2 ของค่าย Big Hit Entertainment ซึ่งถือว่าเป็นวงรุ่นน้องของ BTS เลย แต่พวกเขาไม่ได้โด่งดังมาจากการที่พวกเขาอยู่ค่ายเดียวกับวงระดับโลกแค่นั้น พวกเขายังมีความสามารถกันสุดๆ โดยการเต้นที่ทรงพลังและคาแรคเตอร์ของสมาชิกที่มีเสน่ห์มากๆ โดยที่พวกเขาได้ไปออกรายการวาไรตี้ของอเมริกา และมีเพลงเดบิวต์ที่ญี่ปุ่น ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างมาก ติดอันดับ 1 ใน 5 ของวงไอดอลเกาหลีที่ได้รับความนิยมในต่างประเทศมากที่สุดอีกด้วยค่ะ วงสุดท้ายวง IZ*ONE หรือ IZ*ONE ซึ่งเป็นวงที่เดบิวต์จากรายการ Survival ชื่อดัง Produce 48 ซึ่งเป็นการแข่งขันระหว่างศิลปินฝึกหัดจากเกาหลี และไอดอลฝั่ง 48 Group ของญี่ปุ่น เพื่อที่จะได้เดบิวต์เป็นสมาชิกวงเกาหลีที่มีชื่อว่าวง IZ*ONE วงนี้มีสมาชิกชาวญี่ปุ่น 3 คน เมื่อไปโปรโมทที่ญี่ปุ่น ก็ได้รับความนิยมอันดับต้นๆ โดยสมาชิกชาวญี่ปุ่นที่มีชื่อเสียงคือซากุระ โดยคอนเสิร์ตของพวกเธอมีผู้ชมหลักหมื่นในทุกๆการแสดง และคาดว่าวง IZ*ONE จะได้จัดคอนเสิร์ตที่โตเกียวโดม ซึ่งเป็นโดมที่ใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่นในเร็วๆนี้ค่ะ จบกันไปแล้วล่ะค่ะสำหรับวงไอดอลเกาหลี ที่ได้รับความนิยมในต่างประเทศมากกว่าในเกาหลี ถ้าชอบคลิปนี้ขอให้ทุกคนกดไลค์ คอมเมนต์ติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องจัดอันดับ KPOP นะคะ